ทีหนึ่งครับผมเดฟเนี่ยฮะเดินบุกเข้าหาโจนาธานครับเตะเจาะยางไปโอ้โหดูครับผมพยายามใช้หมัดแล้วก็หมุนตัวฟาดหมัดครับโจนาธานนี่ฮะล็อกเอาไว้ครับผม ดูครับผม สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วลงคลิปเกี่ยวกับข่าวการลงโทษนายเดฟ เลดัค นักชกมวยพม่าชาวแคนาดา ที่ออกมาด่ามวยไทย นายขนมต้มและบัวขาวไป ก็มีคนอยากขอชมคลิปนายเดฟ เลดัค แข่งกับนักชกรุ่นน้ำหนักเดียวกันใน MMA ครับ วันนี้แอดมินเลยนำมาให้ชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งก่อนชมด้วยนะครับ การชกครั้งนี้เกิดขึ้นในปี 2014 ครับผมในแคนาดาครับ เป็นการขึ้นชกอาชีพครั้งแรกของนายเดฟ เลดัคนะครับผมในศึก Hybrid Pro Series ครับ เจอกับโจนาธานมิลเนียครับผมนี่ฮะความสูงไม่ต่างกันครับ 6 ฟุต 3 นิ้วและ 6 ฟุต 2 นิ้วครับ น้ำหนัก 173 ปอนด์นะครับผมกับน้ำหนัก 171 ปอนด์ครับ ก็คือน้ำหนักประมาณ 77 กิโลกรัมนั่นเองนะครับผมอายุ 27 ครับสำหรับโจนาธานมิลเนียแล้วก็เดฟ เลดัคอายุ 22 ครับ เดี๋ยวลองชมกันดูครับผมว่าการแข่งขันเนี่ยจะเป็นยังไงครับ เดฟกางเกงสีดำนะครับผมโจนาธานสีขาวครับนี่ฮะโอ้โหทิมหมัดเข้าไปครับผมเจอหมัดสวนมาแล้วหมุนตัวฟันศอกครับโอ้ถีบหน้าไปทีนึงครับผมเดฟเนี่ยฮะเดินบุกเข้าหาโจนาธานครับเตะเจาะยางไปโอ้โหดูครับผมพยายามใช้หมัดแล้วก็หมุนตัวฟาดหมัดครับโจนาธานนี่ฮะล็อกเอาไว้ครับผม ดูครับผมอันนี้คุณพอๆกันนะฮะเตะเจาะยางไปอีกทีครับผมเดฟใช้ได้เลยครับ นี่ฮะ มวย MMA นี่ใช้ได้หมดนะครับหมัดเท้าเข่าศอกนะครับทุ่มจับล็อกนะครับทุ่มต่อยโจมตีบนพื้นครับเดฟพยายามจะล็อกแล้วก็ตีเข่าครับนี่ฮะล็อกแขนไว้ครับโจนาธานล็อกไว้แล้วกอดหลังเดฟครับรัดเข้าไปครับผมตอนนี้เอาขาขัดแล้วก็ทุ่มลงพื้นฮะจังหวะนี้ครับผม control บนพื้นฮะ เดฟก็พยายามที่จะป้องกันตัวนะครับผมหนีบ เอวของโจนาธานไว้ครับโจนาธานต่อยลงไปฮะ ดูครับเดฟพยายามหนีบเอวไว้ครับผมเจอหมัดของโจนาธานเข้าไปครับ เอาครับจังหวะนี้ว่ายังไงครับเนี่ยเดฟพยายามจะหักแขนครับใช้ท่า armbar ครับโจนาธานล็อกแขนป้องกันตัวไว้ได้ครับ แล้วก็ทิ้งศอกลงมาครับนี่ฮะต่อยหน้าไปอีกทีนึงครับผมดูครับ นี่ฮะพลิกออกมาแล้วครับผมโจนาธานออกมาจากการ์ดของเดฟได้นะครับ นี่ฮะเดฟก็หมุนตัวมาฮะพยายามใช้ขาล็อกเอาไว้ครับ โจนาธานก็กดตัวเดฟลงไปเพื่อที่หาช่องต่อยนะครับเดฟก็พยายามที่จะลุกขึ้นมายืนให้ได้ครับพยายามต้องป้องกันตัวก่อนนะครับแล้วก็ให้ลุกขึ้นมายืนให้ได้เจอหมัดเข้าไปอีกแล้วครับเอาฮะโจนาธานบี้เข้ามาครับ นี่ฮะแล้วก็จับหัวของเดฟไว้ครับผมแล้วก็หมัดต่อยลงไปอีกทีนึงต่อยลงไปอีกทีนึงครับนี่ฮะโอ้โหนี่ฮะโจนาธานลุกขึ้นมายืนครับผมเดฟพยายามจะป้องกันตัวโดนต่อยลงไปอีกแล้วครับโอ้โหหนักแล้วฮะตอนนี้ฮะทำยังไงดีครับจะลุกขึ้นมาได้ไหมเจอหมัดเข้าไปอีกทีหมัดเข้าไปอีกทีนึงครับผมแล้วนี่ฮะโอ้โหพยายามเข้าไปครับผมโจนาธานเอาเข่าค้ำไว้ที่ท้องแล้วต่อยลงไปครับต่อยไปติดกันเลยฮะโอ้โหต่อยเข้าไปอีกแล้วครับนี่ฮะเดฟพยายามลุกขึ้นมาครับผมแต่ว่าเจอโจนาธานกดหัวลงไปแล้วโดนต่อยเข้าไปอีกทีต่อยอีกทีต่อยอีกทีครับผมติดกรงแล้วฮะตอนนี้โอ้โหโดนดึงลงมาครับผมแต่ว่ามือของเดฟเกี่ยวกรงเอาไว้ครับผมก็เลยไม่ลงมาครับกรรมการบอกว่าผิดกติกานะฮะนี่ฮะโอ้พยายามโดนล็อกคอเข้าไปครับผม นี่ตอนนี้ไหวหรือเปล่าครับโดนดึงลงพื้นเข้ามาอีกแล้วครับผมเนี่ยฮะโจนาธานดึงเดฟลงไปที่พื้นแล้วกดลงไปที่กรงครับขึ้นคอมครับแล้วต่อยลงไปครับผมเนี่ย3ที4ที5ทีเคาะไปเรื่อยๆครับผมขึ้นหลังแล้วฮะต่อยเข้าไปอีกทีนึงต่อยไปอีกทีครับผมเดฟไม่รู้จะทำยังไงครับผมต้องป้องกันตัวก่อนพยายามจะอยู่ในท่าเต่านะครับผมโดนต่อยลงไปอีกแล้วครับต่อยลงไปอีกทีอีกทีนึงครับผมโจนาธานซ้ำลงไปเรื่อยๆครับผมกรรมการก็คอยเช็คอาการว่าจะยุติการชกหรือเปล่านะครับนี่ฮะโดนพลิกมาครับผมแล้วโดนจับต่อยลงไปโอ้อาการแย่แล้วครับผมเดฟโดนต่อยไปอีกทีครับต่อยไปอีกทีต่อยอีกทีสี่ครับโอ้โหนี่ฮะโดนไป20กว่าครั้งแล้วครับผมเรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกก่อนครับผมไม่งั้นเดฟตายแน่ๆครับผมบาดเจ็บหนักแน่ครับเดฟลุกขึ้นมาพยายามบอกว่า ยุติทำไมนะครับผมแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าไม่ยุติก็เละครับผมมาดูภาพช้ากันอีกมุมนึงครับผมนี่ฮะเดฟครับผมพยายามจะลุกขึ้นมาแล้วเจอกดเข้าไปครับผมเนี่ยฮะหมัดเข้าไปครับ2หมัด3หมัดครับผม4หมัด5หมัดครับแล้วก็พยายามพลิกตัวหันหลังครับผมเพื่อป้องกันตัวเองแล้วก็เจอจ้วงไปอีกครับผม6หมัดแล้วฮะ7หมัดเข้าไปอีกทีนึงฮะดูครับผมพยายามจะยืนขึ้นแต่ว่าเจอโจนาธานเนี่ยล็อกขาไว้นะครับผมเนี่ยฮะทำให้ลุกขึ้นยืนไม่ได้นะครับ จังหวะนี้ครับผมโดนเข้าไปเยอะแล้วครับผม7หมัดเข้าไปแล้วนะครับที่ยังไม่ได้รวมก่อนหน้านี้นะครับผมแล้วก็เนี่ย8หมัดครับผม9หมัดครับโดนจ้วงเข้าไปเต็มๆเลยฮะแล้วก็เจอจับแขนไว้ครับผมนี่ฮะพอเจอจับแขนไว้แล้วก็พยายามจะลุกหนีขึ้นมาฮะแต่เจอจ้วงเข้าไปอีกครับผม10หมัดเข้าไปแล้วครับผมก็ล่วงลงไปครับหลังจากนั้นครับผมเจอพลิกเข้ามาครับผมนี่ฮะกดหน้าลงไปครับผมโจนาธานแล้วต่อไปครับผม11หมัด เจอฟันศอกลงไปอีกครับผมแล้วก็ดูฮะลูกนี้ฮะพยายามจะลุกขึ้นมาแล้วก็เจอต่อยลงไปครับผมนี่ฮะใช้ท่อนแขนอัดแล้วก็ฟันศอกลงไปครับผมนี่ฮะอุ้ยไม่ไหวแล้วฮะนี่ฮะเจอเป็นไม่รู้กี่ทีต่อกี่ทีครับผมจังหวะนี้โอ้โหโดนเข้าไปลูกรัวๆเลยครับจนกรรมการต้องยุติครับผมไม่งั้นเรียบร้อยฮะเละแน่ๆนะครับผมหน้าแหกแน่นอนนะครับผมสำหรับคุณเดฟครับนี่ฮะโจนาธานก็เป็นฝ่ายเอาชนะมาได้ครับผมเดฟลุกขึ้นมาก็ ไม่รู้จะยังไงฮะจะบอกกรรมการว่ายุติทำไมก็ไม่รู้ หลังจากที่พ่ายแพ้ครั้งนี้นะครับผมเขาก็ลดน้ำหนักนะครับลงไปในรุ่น 70 กิโลครับไปเจอกับนักชกจากญี่ปุ่นครับผมโทโยมิมัตสึชิมะนะครับผมก็โดนต่อยน็อกไปนะครับผมในเวลาแค่ 19 วินาทีในยกแรกเท่านั้นเองครับก็อย่างที่เห็นนะครับผมก็ถ้าน้ำหนักเวทเดียวกันเนี่ยคือถ้าลงมารุ่น 70 โลเนี่ยผมว่าบัวขาวก็คงไม่กลัวครับจะให้ต่อยในกติกามวยพม่าหรือว่ากติกามวยไทยเนี่ยบัวขาวก็คงไม่มีปัญหาครับแต่ว่าอย่างที่บอกฮะคือถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยผมว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะมาต่อยแล้วครับเพราะว่าดันแสดงความหยาบคายออกมาโดยการด่ามวยไทยแล้วก็ด่าบัวขาวด่านายขนมต้มนะครับทำให้โดนแบนไปครับผมทั้งทางไทยแล้วก็ทางพม่านะครับก็หวังว่านะครับผมจะสนุกกับคลิปนี้นะครับถ้าเกิดชอบใจก็ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากชมคลิปใครอีกนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะครับผมเดี๋ยวไว้แอดมินเนี่ยจะพยายามหามาให้นะครับไว้เดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ